วันนี้วิธีการครับแน่นอน วิธีการที่เราจะดูว่าเรารักคนถูกหรือไม่เราควรค่าที่จะเดินต่อกับเขาหรือไม่ผมเคยบอกไปแล้วในก่อนหน้านี้หลายๆคลิปหลายๆไลฟ์คือการมาจดเลยครับจดข้อดีข้อเสียของเขาเลยเหมือนการใช้เงินเหมือนกันถ้าเรามัวแต่ใช้ไปแต่ละวันแต่เราไม่เคยจดมันเลยเราก็ไม่รู้ว่าเราใช้เงินที่มันฟุ่มเฟือยอะไรไปบ้างเราก็จะไม่รู้ความรักก็เช่นเดียวกันเราก็มาจดเลยว่าข้อดีของเขามีอะไรบ้างเขียนใส่กระดาษเขียนใส่โน้ตเสร็จแล้วเราก็มาเขียนข้อเสียของเขาเช่นกันข้อเสียของเขามีอะไรบ้าง list ออกมาทั้งคู่เลยเสร็จแล้วเราเอามาเปรียบเทียบกันดูครับเราก็จะเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นเราก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อวันนี้เราแค่รักคนผิดเท่านั้นเองหรืออ๋อเรารักคนถูกแล้วล่ะเพียงแต่ว่าคนเรามันต้องมีผิดพลาดกันบ้าง อ่ะเราควรค่าที่จะให้โอกาสเขานะเพราะเขาหลงผิดไปเขาหลงไปตามวิบากกรรมที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเองแน่นอนครับคนเรามันเกิดมาเพื่อชดใช้วิบากกรรมถ้าวันนี้เขาอยู่กับเราแค่คนเดียวไปจนตลอดชีวิตเลยจนถึงวันสิ้นสุดอายุไขเขาก็จะไม่ได้ชดใช้วิบากกรรมที่เขาเคยทำมาแต่อดีตชาติกับคนอื่นๆสมมุติว่าปีนี้ชาตินี้เขามีวิบากกรรมที่ต้องชดใช้กับคนอีก สามสี่ คนแต่เริ่มต้นชีวิตมาเขาก็คบกับเราเพียงคนเดียวจนบั้นปลายจนสุดท้าย สามสิบสี่สิบ ปีเขาก็จะไม่ได้มีโอกาสชดใช้วิบากกรรมของเขาแน่นอนว่าช่วงเวลาที่เราดวงตกหรือดวงคู่มันอยู่ในช่วงวิบากกรรมเกิดขึ้นมันก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เขาจะต้องไปชดใช้วิบากกรรมบ้างใจเราเบาลงเพราะเรามองเห็นธรรมชาติมองเห็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นมองเห็นสิ่งที่มันจะต้องเป็นไปเราก็จะไม่ไปทุกข์ใจไปกังวลใจกระวายใจกับมันอ๋อมันต้องเป็นแบบนี้เพราะคนเราเกิดมาเพื่อชดใช้สุดท้ายแล้วพอชดใช้หมดแล้วหมดเวรหมดกรรมมันก็ต้องจบลงจากกันไปไม่ว่าจะจากแบบใดก็ตามสุดท้ายแล้วก็ต้องตายจากกันไปให้เขาได้ใช้วิบากกรรมของเขาเราก็จะได้ใช้วิบากกรรมของเราวิบากกรรมของเราคืออะไรวิบากกรรมของเราคือการกระทำที่เขาได้ทำและทำร้ายจิตใจเรานั่นแหละคือวิบากกรรมของเราเราก็ก้มหน้าชดใช้มันไปต่อสู้กับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นใช้สติในการต่อสู้กับมันถ้าเราเอาชนะมันได้แน่นอนครับสิ่งดีๆจะตามมามันจะเป็นรางวัลตอบแทนของคนชนะของผู้สำเร็จของผู้กล้ากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองกล้าที่จะต่อสู้กับปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความทุกข์อย่างที่ผมบอกครับมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นก่อนเสมอก่อนที่จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอไม่มีฝนตกไม่มีพายุเข้าก็จะไม่เห็นท้องฟ้าที่สดใสเห็นไหมว่าถ้าไม่มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเราก็จะไม่เห็นสิ่งดีๆตามมาเหมือนกันที่ผมพูดบ่อยๆคนเราจะต้องร้องไห้ก่อนที่จะหัวเราะเป็นเกิดมาไม่มีใครที่จะหัวเราะได้ก่อนจะต้องร้องไห้ก่อนเสมอเพราะฉะนั้นวันนี้เช่นกันครับอุปสรรคปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เนี่ยให้เรากล้าที่จะสู้กับมันโดยใช้สติใช้ปัญญาใช้เหตุผลในการต่อสู้กับมันถ้าเราเอาชนะมันได้แน่นอนครับความสุขจะเกิดขึ้นแล้วเราจะมีสิ่งดีๆตามมาแน่นอนนะครับวันนี้อยากให้ทุกๆคนนะอยากให้ทุกๆคนหันออกมาต่อสู้กับมันอย่าปล่อยให้ความทุกข์เหล่านั้นมันทำร้ายเราอยู่ฝ่ายเดียวมันกัดกลืนกินเราไปทั้งตัวหันกลับมาต่อสู้กับมันเข้มแข็งเอาชนะมันให้ได้ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะสามารถเอาชนะความทุกข์และเผชิญกับความสุขได้ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆ